ครับสวัสดีครับพบกับผม DEAW CHANNEL ครับในคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาดูวิธีการลับกรรไกรตัดเล็บกัน กรรไกรมันก็จะมีหลายแบบนะครับ มีแบบนี้นะครับแบบใหญ่แบบเล็ก แบบนี้นะครับนี่มีหลายแบบเลย นะครับให้เพื่อนๆดูนี่ครับมีแบบนี้แบบนี้นะครับส่วนมากของเรานะครับที่ ของเพื่อนๆพี่ๆเคยเจอใช่ไหมครับเวลาเราตัดเล็บนะครับ แบบนี้ครับนี่ แบบนี้ ตัดแบบนี้ เนี่ยเข้ามั่งนะครับหรือว่าไม่เข้าแบบนี้ครับ เนี่ยครับตัดอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ คือมันไม่คม พอไม่คมส่วนมากเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็จะทิ้งไปใช่ไหมครับแต่ในคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาดูวิธีการลับมีดตัดเล็บแบบง่ายๆนะครับโดยเราไม่ต้องซื้อใหม่ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในคลิปนี้ครับก็จะเป็นของกระดาษทรายนะครับกระดาษทรายตัวนี้ครับจะเป็นเบอร์อันนี้เบอร์100เบอร์150ครับ เราจะใช้เบอร์100หรือว่าเบอร์150ได้เหมือนกันครับอันนี้จะเป็นแบบหยาบนะครับนี่ครับแบบหยาบ อันนี้ก็เป็นกระดาษทรายเบอร์ พันครับ นี้ไว้สำหรับเวลาเราเก็บรายละเอียด โดยปกติทั่วไปถ้าเราเจออย่างนี้เลยใช่ไหมครับเพื่อนๆนะครับอันนี้เราก็จะทิ้งไปถูกไหมครับเราก็จะซื้อมาใหม่แล้วก็มาตัดถูกไหมครับแต่อันนี้ครับวิธีการง่ายๆเลยที่เราจะทำให้กรรไกรของเรานะครับคมอยู่เสมอ ง่ายๆเลยนะครับก็แค่ด้วย กระดาษทราย2แผ่นนี้แค่นั้นเองนะครับโดยอันดับแรกครับเราจะนำกระดาษทรายนะครับ เบอร์150นำมาตัด ให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับเรานำ ปากกาครับหรือว่าไม้ก็ได้ครับให้เป็นกลมกลมๆแบบนี้ครับมาพัน นำมาม้วนนะครับมาม้วนแบบนี้ นำมาม้วนแบบนี้ครับแล้วเราก็นำมีดตัดเล็บตัวนี้ครับ ให้ตั้งแหงนขึ้นแบบนี้ครับเพื่อนๆนะครับแหงนขึ้นแบบนี้ครับแล้วจากนั้นก็ถูอย่างเงี้ยครับเนี่ยจะถูลงไปอย่างนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นะครับหรือว่าจะถูแบบนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ เงาวับเลย อันนี้ครับ จากนั้นหลังจากที่เราใช้กระดาษทรายนะครับเบอร์150ถูแล้วใช่ไหมครับจากนั้นเราก็จะ มาทำการเก็บรายละเอียด โดยใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000นะครับเบอร์ 1000 แบบเห็นไหมครับมันจะ ละเอียดแบบนี้เป็นแบบทรายละเอียดนะครับ แล้วก็จะมาม้วนเหมือนเดิมครับม้วนเหมือน ที่แรกเลย นะครับม้วนแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ เหมือนแบบนี้ครับนี่ครับจากนั้นเราก็นำกรรไกรมีดตัดเล็บนะครับเราตั้งขึ้นฉากเหมือนเดิมแล้วก็ถูถูตรงนี้เพื่ออะไรครับเพื่อเก็บงานละเอียดเพราะว่ากระดาษทรายเบอร์150มันจะ สักๆนะครับ นี่เรามาเก็บให้คือให้คมมีดของเขานะครับ มีความเนียน เนียนยิ่งขึ้น โอเคนี่เราเก็บความเนียนแล้วครับ เคาะเศษออกนิดนึงครับ ให้เพื่อนๆดูครับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ครับ คมกริบแบบนี้เดี๋ยวเรามาตัดกันดูครับนี่นะครับให้เพื่อนๆดู เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ จากเมื่อกี้ตัดไม่เข้าให้ไม่คมใช่ไหมครับ นี่ครับ โอเคไหมครับง่ายๆแค่นั้นเองแค่นี้เราก็ไม่ต้องซื้อใหม่แล้วครับอันนึงก็ต้องหลายตังค์ใช่ไหมครับนี่ครับเราให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ ตัดให้ดูเลย เห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นั้นเองส่วนในตัวเล็กนะครับอันเล็กแบบนี้ แบบนี้ครับมันก็จะเหมือนกันอย่างเงี้ยครับเหมือนกัน เราก็จะทำแบบเดิมครับ นะครับ ดึงตัวนี้ดึงให้มันแน่นๆนะครับ แล้วก็จับ แล้วก็ตั้งกรรไกรตัดเล็บให้เฉียงแบบนี้ประมาณ45องศา แล้วก็ถูขึ้นถูลงนี้ครับ ครับ เคาะนิดนึงจากนั้นตามด้วย กระดาษทรายเบอร์ 1000ครับ ตั้งฉากแบบเดิมครับถูเก็บรายละเอียดครับ แบบนี้ เคาะนิดนึงครับเห็นไหมครับเศษตรงนี้ครับ นี่ครับเศษที่เรา ถูออกเมื่อกี้ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆดู นี่เห็นไหมครับจะเงา วับเลยนะครับคือคมของเขาเนี่ยครับเอามือลูบๆดูงี้ก็รู้แล้วครับ นะครับคมเขาจะคมมากเดี๋ยวให้เพื่อนดูนะครับในที่เราจะโยนทิ้งแล้วนะครับเรากลับมาใหม่ ตรงเป็นตรงนี้นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ คมไหมครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับอันนี้เราก็ แค่ราคาไม่กี่บาทนะครับใบละ15 บาท นะครับแค่นั้นเอง วิธีการง่ายๆเพื่อนๆนะครับพี่ๆก็ลองไปทำดูครับไม่ต้องโยนทิ้งนะครับประหยัดตังค์ได้ตั้งหลายบาทนะครับนี่ครับก็คือแค่ มีดตัดเล็บ ที่ไม่คมนะครับเราก็ นำมาทำใหม่ แค่นี้เองครับวิธีง่ายๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็ลองไปทำดูครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ